ตากเปิดธรรมดาปกติ
อันนี้เขามีที่ตาก
กับ
เดี๋ยวรอกล้องแป๊บนึงนะ
กาแฟ
อันนี้ตากแบบ
คะ
control ครับ
คือแบบเห็นเลยว่ามันไม่ใช่เกษตรกรปกติทำอ่ะ
มันก็จะเป็นตากตู้นี้มันดีอย่างคือตาก control แล้วมันมีพัดลมมันมีแก๊สมันมี
พี่ตอมพี่อยากได้แบบนี้ทำให้พี่หน่อยดิอยากได้
PID มันมี PID ด้วยครับ
อ้าว
เจ๋งมาก
แล้วก็มีแก๊สด้วยอันนี้มีแก๊สด้วย
เฮ้ยเก่งมันเหมือนอันตากเมล็ดพันธุ์เลยแต่ว่าเขาเป็นอ่า
นะครับ อันนี้ทำได้
นี่เขาเป็นวิศว
ใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่เหมื
ะ
ได้หลายอย่างตัวนี้
นี่ไม่ใช่คนปกติ
อนตากเมล็ดพันธุ์แต่ว่าของถั่วมันจะเยอะใหญ่นี่
ตัดแก๊สได้ ครับตัวนี้ตัดแก๊สได้
อันนี้ต้นทุนเท่าไหร่เดี๋ยวจำกันต้นทุนเท่าไหร่ใช่ไหม
แต่อันนี้เป็นอันเล็ก
อันนี้มหาลัยทำร่วมครับเขาเอาตู้เรามา
เออ
อันนี้ทำร่วมมีบ่อ
แกะแบบ
อ๋อ
แก๊สค่ะ
ทำร่วม
แต่ว่าบ่อแก๊สยังไม่เสร็จ
อันนี้ตากได้ทีละเท่าไหร่
อ๋อแล้วแต่
ครั้งละ
แล้วแต่ process ด้วย
process แล้วแต่วัสดุที่เราจะใช้
เออกี่หมื่นเนี่ยตัวเองต้นไป
หลายตังค์ครับมันรวมกันรวมบ่อแก๊สด้วยเป็นแสน
รวมบ่อแก๊สแล้วก็อันเนี้ยมัน 300,000
กี่ชั้นนี่หนึ่ง
โอ้โห
รวม
สอง
ได้สามอัน
บ่อแก๊ส
สามชั้น
อีก
โอ้โห
สามชั้น
บ่อแก๊สประมาณ10 กว่าคิว
แต่มันก็คุ้มอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเต็งทำโกโก้ได้ปะใช่ไหมที่
แต่ว่ามัน
ได้
บอก
ไม่
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าจะปรึกษาพี่เก่งเรื่อง
แดดใช่ไหมต้องใช้แก๊สใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามัน
โกโก้เพิ่มด้วย
แดดแก๊สครับแดดแก๊สแล้วก็
อ่า
แล้วก็
ปรับ temp
เออพี่เตือนนิดนึงว่า
อืม เห็นตรงนี้ด้วยอ๋อมีที่วัด
ครับ
โกโก้เริ่มขายใน
อุณหภูมิตรงนี้ด้วย
เรื่อง
ใช่ครับแล้วก็
อืม
มันเป็น
มัน
อ๋อ
แคนดิด้าเพราะพี่เอามาใช้ละ
ก็จะมีเซ็นเซอร์ครับ เนี่ยฮะเซ็นเซอร์อุณหภูมิ
มันทำได้แต่กาแฟหรือทำอย่างอื่น
พี่ว่า
ได้ทุกอย่าง
ก็ได้ได้ทุกอย่าง
เอาธรรมชาติดีกว่าเพราะมันเหนียว
ครับทุกอย่างที่
พริกก็ได้
บางทีโกโก้
ต้องการอบ
โกโก้ได้หมดอ๋อ
อะมันซีเรียสกับกาแฟคือพอมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวยาว
อ๋อไอเดียดีเนาะ
อืม
แล้วเลยเต้งทำถึง mass ไงโกโก้ mass
จริงๆอ่ะถ้าเราตากอ่ะ
ถึงถึงแค่
มาตรฐานเราจะตากอยู่ประมาณสัก 50 45 50
ยังไม่ได้ต่อใช่ไหม เพราะว่า
อืม
ประมาณเนี้ยไม่ให้
ตัวนั้น
อืม
เกินนี้
เข้ามา
อืม
ถ้าเราก็จะผมอันนี้ตัวนี้มาตั้งค่าได้
โกโก้เยอะละ แล้ว
อืม
มาตั้งค่าไว้
ก็
อุณหภูมิใช่ไหมอืมอืม
ให้อุณหภูมิไม่เกินกว่านี้
โกโก้
อืม
แต่มีแต่ถ้าบางทีอ่ะกาแฟมันดูแล้วมันชื้นเยอะ
เค้กอ่ะ พอเอาไอ้
อืม
ช่วงแรกก็อาจจะให้สัก60
เค้ก
อ๋อ
65 ครับ
อืมอืม
ไล่ก่อนพอผ่านไปสัก
แล้วก็มันไม่มีขายเป็นบาท
ไม่กี่ชั่วโมงเราก็ค่อยมาปรับ
อ๋อ
อืม
ก็เลย
ประมาณ
อืม
ว่าพี่ว่า
นั้นแต่มันตากได้ทุกอย่างครับปรับเอา
ระวังอย่างเดียวระวัง
อืมอืม
เนี่ยเห็นแก๊สไหม
เรื่องบัตรเพราะว่าซีเรียสเรื่องมากเลยโกโก้
แก๊สจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมอืม
ครับแก๊สถ้าสมมุติเราจะตากกลางคืนด้วยเราก็
ไม่ผ่าน
อืม
ค่ะดูแต่ยังไม่
มาเปิดแล้วก็ ตัดแก๊ส
ได้
อ๋อ
สีม่วงนะ
สังเกต
กลางคืนเราก็สามารถนั่น
สีม่วง
ตากได้ตากได้ตากได้ครับตากได้
ได้เลยอ๋อ
อ๋อยังไม่โอใช่ไหม
โอ้ดีมากเลย
เขาเรียกว่าคัดเทส
อืม
อันนี้คุยเรื่องโกโก้แล้วไป
โอเค
อันนี้ก็
อีกเรื่องแล้ว
โกโก้มีสารโกโก้อยู่นะมีตัว bean นะ
ไปดูไปอยากเรื่อง
ยังม่วงอยู่
อืมโอ้ดี
อันนี้คือคุณเบาะสองใช่ปะ
มันวางได้กี่ชั้นนี่เกลี่ยได้แค่หนึ่ง
ได้จริงๆ
แล้วปลูกมาเมื่อไหร่
ได้
มันวางได้สาม
อะครับปลูก
สามชั้น
ครับแต่ผมตากแค่
สามชั้นอ๋อ
ค่ะใช่
สองชั้น อันนี้เอาตัดตรงนี้ก่อนนิด
สาม
โอ้โห
นึง
ไม่ธรรมดานะเขาเนี่ย
ตัดตรงนี้นิดนึงก่อนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสีที่มีไปวางครับ
โอ้ย เดี๋ยวพี่ค่อยถามเดี๋ยวพี่ค่อยถาม
แล้วเดินถามเลย
เดี๋ยวพี่ค่อยถาม
อันนี้คืออาคารทรงงานของพระองค์เก่าครับรูปทรงงานด้วย
พี่ว่าแล้วโอเค
โอ้ผม
รูปทรงงานครับ
พี่ว่าละพี่ว่าละ
ครับรูป
แล้วพี่เก่งมากพี่เก่งสัมผัสได้
พี่ว่าละ
เหรอ
เลย
พี่ว่าละ
อันนี้คือรูปอันนี้คืออาคารทรงงานเก่าแล้วอันนี้คือรูปที่พระองค์เสด็จมาตรง
กำลังจะถามอยู่ โอเค
อันนี้
นี้ครับเส้นทางนี้
คือจริงๆตอนที่เรายังกู้ธกสไม่ได้เราไม่มีทุนนะคะอิ่มก็ปรึกษากับอาที่สำนักงานโครงการว่าขออนุญาตใช้ศาลาทรงงานเป็นแปรรูปแล้วทางวังก็บอกว่าดีเลยเพราะว่าถ้าพระองค์เสด็จทั้งทีพระองค์ท่านจะได้เห็นความคืบหน้าค่ะ
อืมอืม อืม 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 อืมอืม
แต่ทีเนี้ยพอกลับ
บอกเขายังเขาได้ถ่ายรูปไหม
เอ่อ
เขาได้ถ่ายเขาบอกไอ้ทีมงานนะ
อ๋อบอก
เพื่อจะได้อยู่ในวิดีโอตัวเองด้วย
อ๋อเดี๋ยวเขามาถ่ายครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่
อ๋อโอเค
เขาเมื่อกี้มาเซตกันแล้วเดี๋ยวมาถ่าย
เขารอห้องนู้น ค่ะ
อืม
แล้วก็ทางวังว่าน่าจะเป็นความคืบหน้าแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยค่ะพอเรา
มา
อืม
กู้ตังค์ได้ก็เลยว่าตรงเนี้ยเอาไว้เป็นสำหรับศูนย์เรียนรู้เหมือนเดิม
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวปรับปรุงให้สวยงามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
เจ๋งเลยอ่ะ
เดี๋ยว renovate ปีนี้ครับปีนี้จะ
แล้วก็
อืม
renovate ห้องเล็กก่อน
จริงๆแล้วถ้าหากว่าต้องห้องบ่มกาแฟไม่พอเราอาจจะได้เพิ่มในนี้บาง
ใช่เพราะว่ามัน
ฝั่งนี้บางส่วน
ไม่ทันเนาะ
ครับ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เราแบบ
แล้วก็
นับหนึ่งครับนับศูนย์
ทำไปกู้ไปอะค่ะพี่เก่ง
ไม่สูตรแล้วเนี่ยไม่สูตรแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นโรงสีประมาณนี้
นี่ ที่กระเทาะโกโก้ยังมีแล้วเลย
เดี๋ยวอันเนี้ย
อันนี้เครื่องสี
อันนี้
เครื่องสีรุ่นแรก
เขาคง
ตอนสีรุ่นแรก
ตอนไม่มีตังค์
มันไม่เช็คไปสีเด้อ
อะไรครับ
มันไม่แตกหมดเลยเหรอ
ไม่แตกครับ
ไม่แตกแต่ว่า
เหรอ
ปรับสปริงเอา
เสื้อเขาเยอะ
อ๋อ